ยายแม่นหยังล่ะ แม่กะป่อง บักพริก ก็ลมหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ ห่มผ้านำ โอ้ย มื้อนี้หนาวแล้ว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อนอยู่ โอ้ย จักบาทล่ะ แบบปลอดสารพิษเลยครับผม ปลูกแบบบ้านๆ ใส่ขี้งัวขี้ควาย
แม่น
เบิ่งแหน่ดอกงามๆ
มีแมงมีหยังเจาะ ครับ ใบหยังอาจจะมีฮอยเจาะฮอยหยัง
เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเนาะครับเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย งามๆ เลย
เก็บเอาซ้ำครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้เช้านี้ ผมอยู่ตลาดสองคอนครับผม สามแยกสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตลาดเช้าสองคอน อยู่สามแยกสองคอนเลยครับผม ถัดไปหั้นอีกประมาณ 3 กิโล 4 กิโล ก็สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอุบลครับผม 3,000 โบก อันนี้อยู่สามแยกสองคอนครับ ตำบลสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับผม บรรยากาศกำลังหนาวๆ ไปเราเบิ่งตลาดนำกันครับผม ข้ามตลาดนะ ข้ามถนนมาแล้วก็จะเป็นสินค้าการเกษตรครับผม บักบวบ มันแก้ว บักพริกแห้ง บักถั่ว บักเขือของแม่เรา มีเบิดพุ้นนะ กำลังเรียง กำลังย้ายผักบ้านๆ เฮาเลยครับ ผักกระจ้อนสดๆ เลย กำจักบาทนี่ครับ 10 บาทเด้อพี่น้อง ปลูกเองบ่ครับ ฮิมโขงเฮานี่เนาะครับเนาะ โอ้ย ปลูกแบบบ้านๆ เฮาเด้อครับเด้อ ปลอดสารพิษ <laughs> ปลูกเองขายเอง ผักสดๆ งามๆ ฮิมโขงครับผม ต้องกะเก็บมาใหม่ๆ กำลังบรรจุภัณฑ์เลย <laughs> โอ้ ยายแม่นหยังล่ะ แม่กะป่อง บักพริก ก็ลมหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ ห่มผ้านำ โอ้ย มื้อนี้หนาวแล้ว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อนอยู่ เฮ้ย จักบาทล่ะครับ หน่วยใหญ่ๆ น่ะ
20 บาท
ถุงละ 20 บาทเด้อครับเด้อ บักพริกสวนพริกบ้านเฮา นี่ก็กะเพราบ้านๆ เฮาคือกัน ผักปลูกเองคือกันเนาะครับเนาะ โอ้ย ผักฮิมโขง ฮิมโขง อุ้ย อันนี้ผักกาด ผักกาดหินเด้อเนาะแม่เนาะ ผักกาดหินนะครับเด้อ เบิ่งนะ กำละ 10 บาท อ๋อ เอาไปคั้นส้มเด้อพี่น้อง สด ผักปลูกเอง ผักสวนเฮา ผักงามๆ ไปเลย ยาวลงไปพุ้นล่ะ เดี๋ยวจั่งย่างลงไปเบิ่งนำกันครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้ลมหนาววอยๆ มาแล้วครับผม ลมหนาววอยๆ มาแล้ว ผักมีสี่ใบ โอ้ หลาย แม่ค้าก็กำลังมา กำลังตั้งร้านนะ โอ้ เก็บมาใหม่ๆ จากสวนเลย กำลังกองปลูกเองขายเองนะครับ ปลูกอยู่ฮิมโขงนี่บ่พ่อ
บ่ ปลูกอยู่ไฮ่นา อยู่นาเจ้าของ
พ่อมาแต่ไสครับ นาใด
มีอยู่คำปะขาวมื้อนี้ โอ้ ข้างวัดโนนสว่าง
ปลูกอยู่ไฮ่นาเจ้าของเลย เบิ่งแหน่ผักถั่วปี
เองเบิด
ผักกะแม่นเบิด
แม่นเบิด
ปลูกเองขายเอง ผักงามๆ เลยครับ เบิ่งผักกาดหินเราพุ่นนะ โอ้ โอ้ย ปีก็เอามาแต่สวนเจ้าของ
ครับ
<laughs> พุ้น เบี้ยผักก็มีแม่แล้ววะ <laughs> เขาก็มากำลังกางแผงทางพุ้น เป็นสอบเป็นสอบเลยทางในพุ้น สอบหยังเล่าแล้วพุ้น เราได้สอบผักสอบนี่มา <laughs> ถั่วพงถั่วปี อุ้ย ผักเม็กนี่ธรรมชาติบ่ครับ คือมันคือปลูก
ธรรมชาติอยู่ในป่า
ป๊าด ผมนึกว่ามันปลูก เพิ่นปลูกก็ได้เนาะครับแม่ ผักเม็กเนาะ
ได้ ได้ โอ้ ยามมันก็ไอ้ออกเอง
ครับ โอ้ ยอดผักเม็กกำลังมาเลยครับ โอ้ย ผักกำลังมา
ไม่ต้องปู ไม่มีเวลา
บ่ปูเลย แบบบ้านๆ เฮาเลย งามๆ ผัก กางแผงแล้วเทเลยนะครับเด้อ โอ้ย ข่าเฮาก็แบบบ้านๆ เฮา พุ้นน่ะ ผักมีสี่ใบ แล้วเฮาก็มา ต้องกะกางแผง
คนบ่มีผู้ชายมัน
<laughs> เฮ็ดเองเบิดเลย กำลังลงผักนะครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทันขายเด้อเนาะแม่เนาะ วางโลด จักหน่อยคนมาหุ้มเบิด <laughs> เอาละ เบิ่งผัก เบิ่งผัก นี่คือผักเรา ผักเรา
ขายเองค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นา ขี้งัวขี้ควาย ตามภาษา
ป๊าด ผักกระจ้อนเราคือกำใหญ่แท้ โอ้ เหี่ยแล้ว บักพริกเหี่ยแล้ว ป๊าด ผักกระจ้อนเราแหม
ผักกระจ้อนปลูกเอง
กำละ 10 บาทบ่ครับ
กำละ 10 จ้ะ
ปลูกเองมันก็งามแล้ว ใส่ขี้งัวใส่หยังบ้านๆ เฮาเนาะแม่เนาะ ปลูกเองขายเองแบบบ้านๆ เฮาเลยครับ โอ้ อยู่ฮิมโขงนี่บ่ครับ ว่าอยู่ไส
โอ้ย นี่อยู่นาใกล้ๆ
โอ้
กะบ้านนี่อยู่ในบ้าน
ครับ ปลูกอยู่ไฮ่นา โอ้ งามอีหลีเนาะ ยอดบักใหญ่หนึ่งเป็นตาอวบ อวบๆ เป็นตาหวานดี
บ่งเอา มันจะต้นใหญ่
ครับ
บ้านแล้วก็มาปลูก
ต้มไก่ เขียดเด้อจ้า 30 บาท กบ 50 แม่
แกงขี้เหล็กก็มี
เหล็กก็มี
โอ้ มีทุกอย่างแนวกินบ้านๆ เฮา แม่ถุงจักบาทล่ะครับ แม่ถุงละ 20 ถุงละ 20 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แนวเป็นตาแซ่บ เฮียนบักเขือก็มี
มีเด้อจ้าเด้อ
ลมวอยๆ เป็นตาแซ่บเด้อครับ พู้น กบเขียดลาวก็มี เห็นบ่
กบเขียดก็มีเด้อค่ะ 30 บาท 50 บาท
30 บาท 50 บาท <laughs> มาลัยก็มีเด้อ แล้วว่าพุ้น ก๋วยจอกก๋วยจั๊บลาวก็มีเด้อ
จั๊บก็ถุงละ 20
มาลัยก็มีเด้อ โอ้
มาลัยก็ 10 บาท ดอกไม้กำก็ 10 บาท
โอ้ บรรยากาศ เทออก เทออกเลย
บ้านอื่นอยู่ขาย เอาซ้อได้ไหม
ปลาเรามีแต่ตอนงามๆ ขายเป็นโล โลจักบาทนี่ครับ
โลละ 200 ขีดละ 20 บาท
โลละ 200 เด้อครับเด้อ ขีดละ 20 บาท
เป็นปลาเอิน
ปลาเอินบ่ครับ
แม่น
ปลาเอินเราว่ามันนะ พูด ปลาโขงเรา ปลาตองกาย ปลาเพี้ย ปลาขบ ปลานาง ปลาอันนั้นปลาหนูก็มีแม่นบ่ครับเพิ่นว่า
แม่น
ปลาหนูมีหลายอย่างเลยครับร้านเรา มีแบบเป็นชิ้นนำ
ปลาทะเล
ปลาทูก็มี
ตัวไก่นี่ก็หลายหม่อง
โอ้ย
กัน
หลายเลยครับ
แต่ว่าบ้าน
ช่วงนี้หลายแน่ก็สิมันผัก ลงไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ โอ้ ลงไปฮอดค้อยพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ค้อยลงไปพุ้นแหละ ย่างไปเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นมีอีหยังแหน่ ค้อยลงไปทางพุ้น แม่ค้าก็กำลังมาคือกัน เฮาก็มาคือกัน
หนัง หนัง หนังงามๆ หนังหมดเลย หนังแหนมเที่ยง
บรรยากาศครับ โอ้ ลงไปพุ้น ย่างลงเบิ่งเพิ่นมีหยังพี่น้องครับ มันก็คือสิว่ามีหยังนั่นล่ะ มีแต่เป็นนี่แหละ เบี้ยพงเบี้ยผัก กระติบข้าวหวด ขายกิฟต์ช็อป ทุกอย่าง 10 บาท ทุกอย่าง 20 บาท โอ้ ลงไปพุ้นก็สิเป็นเบี้ยผักเบี้ยหยังลงไปพุ้นล่ะครับ เสื้อผ้า โอ้ ค่อยลงไปทางสามพันบวกครับผม โอ้ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็หนาวหนาว ลมหนาวมาแล้วครับผม โอ้ หนาวลงไปฮอด โอ้ย ออนซอนเบี้ยผักลาว เนี่ยพี่น้อง งามๆ โอ้ บักพริกแหม บักพริกถุงเท่าใดครับนี่ คืองามแท้
ค่ะ ถุงละ 20 ค่ะ
ถุงละ 20 บาท มีบักหลายต้น
สามถุง 50 นะคะ
มีบักหลายต้นเด้อครับเด้อ เอาไปแยก โอ้ รวมกันได้พร้อมแล้วว่า สามถุง 50 มีทุกอย่าง บักหุ่ง สะระแหน่ ดอกแค บักเขือเปราะ บักเขือพวง <laughs> มีคะน้านำครับผม โอ้นะ ผักอีตู่ บักหุ่ง ผักแพวก็มี โอ้ มีหลายอย่าง
มีครบเนาะ
ยายได้หยังล่ะ บ่ทันได้ ของก็มาฮอด ของก็มาฮอด ครับ
งามตัว
โอ้ เขียงงามๆ เลย ไม้หยังล่ะครับนี่
ไม้บักเค็ง ไม้บักขาม
พู้น มีหลายไม้เด้อ ไม้บักเค็ง ไม้บักขามเรา
ใส่ 3 ปี
ใส่ 3 ปีก็บ่เบิดแล้ววะ ครับ
เป็นกระสอบ
สอบละ 20 สอบละ 20 แล้ว
กะเดา
ผักกะเดาก็มีแล้ว
กะเดากลางดอนค่ะ
กะเดากลางดอนแล้ววะ กินกับหยังก็แซ่บ ไปกินกับข้าวละซองเบิ่งติเลย เข้ากันอยู่อะเจ้าว่า
กินกับหยังก็แซ่บ คันลวก
คันลวกดิ โอ้ เบี้ยผักได้ผักเราก็มีเบิดเด้อครับเด้อ หลายอย่าง แซ่บเหลืองๆ เดี๋ยวเฮาพาข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ้นนำครับว่าฝั่งพุ้นเพิ่นสิมีอีหยังแหน่ เฮาบ่ได้ลงไปทางพุ้นดอกครับ เพราะว่าพุ้นก็สิเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าธรรมดาครับ เดี๋ยวเฮาข้ามมาทางพี้เนาะครับเนาะ
โอ้ สวัสดีครับ
ข้ามมาทางพี้ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งย้อนเข้าไปทางเทิงพุ้นนะ บรรยากาศทางเทิง
ซื้อเว้ย
ย่างไปนำเกาะกลางถนนนี่แหละครับ โอ้ เบิ่งผักเรากันนะ ป๊าด ผัก <laughs> ปลูกเองขายเองเลยเรา ปลูกเองเบิดเลยบ่พี่
ครับ
เบิ่งเนี่ยผักกระจ่อนเราแหม โอ้ย
เก็บใหม่ๆ ครับ ลูกเก็บไปเที่ยงคืนตี 2
ป๊าด เก็บแต่เที่ยงคืนตี 1 ตี 2 เทื่อสิมากำมาหยังเนาะครับเนาะ โอ้ ปลูกอยู่ไสล่ะพี่ ฮิมโขงนี่บ่
สี่แยกครับ บ้านพระลาน
โอ้ สี่แยกพระลานเนาะครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เราเก็บมาใหม่ๆ บ่ทันได้กำก็มี เทื่อสิแล้ว เก็บต้องเก็บตะเดิก <laughs> บักแตง บักถั่ว
ผักเกษตร
โอ้ย ปลูกแบบปลอดสารพิษเลยครับผม ปลูกแบบบ้านๆ ใส่ขี้งัวขี้ควาย
แม่น
เบิ่งแน่ดอกงามๆ
มีแมงมีหยังเจาะ
ครับ
ใบหยังอาจมีฮอยเจาะฮอยหยัง
เพราะว่าเขาบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเนาะครับเนาะ เบิ่งแน่ โอ้ย งามๆ เลย
ไปเก็บเอาซ้ำครับ กลางคืน
ไต่ไฟโคมเก็บพร้อม
บ่เก็บหนอนเก็บหยังครับ
เออ โอ้ เพราะว่าตอนนั้นไปเก็บนี่เขาก็เห็นหนอนพร้อม เขาก็กำจัดมันนำเลย
ครับ ตอนกลางคืนหนอนมันออก
โอ้ ครับ ครับ นี่แหละครับ ผักบ้านเฮากินแล้วก็สำบายใจ กินแล้วแบบบ่ต้องคิดหยังหลายนะ มันปลอดสาร แบบเฮาไปเก็บตอนกลางคืน เพิ่นเห็นหนอนเห็นแมงหยัง เฮาก็สามารถกำจัดมันได้
ครับ
บ่ต้องไปใส่สารเคมีครับผม ใส่ขี้งัวขี้ควาย กินแบบแซ่บๆ เลย บ่ต้องลวกก็แซ่บ ผักกะจ้อนนี่กินกับตำบักหุ่ง หวานกรอบ <laughs> โอ้ย ออนซอนหลาย ครับ แม่น <laughs> พืชผลทางการเกษตรเฮา ของกินเล่นผู้เฒ่าก็ขายดีคือกันครับ แม่ละเทเอา เทเอาหมาก หมากมาเป็นเครือเป็นต้นเลยครับ โอ้ย ของกินผู้เฒ่าอยู่สนทาง
เงินไปเสียค่าที่งานบักแซง มันสิได้ไปด่ากันอยู่งาน
ลงตลาด แล้วสิขายอยู่นอกๆ มอๆ ทางพี้ล่ะครับ ตลาดก็สิยาวลงไปพุ้นล่ะครับ